สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ประจำวันจันทร์ที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พุทธศักราช 2567 วันนี้เวลา 17:50 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พุทธศักราช 2567 ณ โอกาสนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา โดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จขึ้นชานหน้าพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับการถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงของบรรพชิตจีนและยวน จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถ ทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่ตั้งอยู่บนธรรมาศิลา ทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในตู้ข้างธรรมาศิลาด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ทรงจุดเทียนเท่าพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในตู้ข้างธรรมาศิลา ด้านพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่บูชาพระรัตนตรัยที่หน้าธรรมาศิลา และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาศิลา จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนที่โต๊ะหน้าอาสน์สงฆ์พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมและทรงจุดเทียนที่แท่นมณฑลบูชาเทวดานพเคราะห์ ต่อจากนั้นพระราชทานเงินแก่ข้าราชการผู้ทำหน้าที่โหรหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังโดยมีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพประดลมหาเศวตฉัตร ทรงจุดเทียนเท่าพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในตู้ข้างพระแท่นพระนพประดลมหาเศวตฉัตร ทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่ด้านพระราชอาสน์และด้านพระบรมวงศ์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์รัชกาลที่ 9 และพระพุทธรูปประจำพระชนมวารของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่หน้าพระแท่นพระนพประดลมหาเศวตฉัตร และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงศีลพระราชาคณะถวายศีลจบแล้วพระสงฆ์93 รูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ถึงบทเสกน้ำพระพุทธมนต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนที่ฝาพระครอบพระกริ่งอุบาเกงทรงประเคนพระครอบพระกริ่งอุบาเกงแด่ประธานสงฆ์ พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่สมเด็จพระราชาคณะ และทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระราชาคณะเจ้าคณะรองและพระราชาคณะจนครบ93 รูป จากนั้นทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระดำเนินไปทรงกราบที่เครื่องนมัสการหน้าพระแท่นพระนพประดลมหาเศวตฉัตร ทรงรับการถวายความเคารพของผู้ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วเสด็จพระราชดำเนินกลับ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติ วันนี้ขอเสนอเป็นตอนที่ 3 ทรงเชิดชูศิลปะวัฒนธรรมไทย เกริกฟ้าทั่วสากล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 วันนี้เวลา 10:02 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงเปิดงานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 ณ ห้องเจ้าพระยาแกรนด์ฮอลล์ชั้น 3 อาคารบางกอกดินเนอร์เธียเตอร์สยามอเมซิ่งพาร์คเขตคันนายาวกรุงเทพมหานคร ในการนี้พระราชทานพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแก่แม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2567 จำนวน 230 คน พระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ประจำปี 2567 จำนวน 120 คน พระราชทานโล่รางวัลแก่ผู้ชนะการประกวดงานเขียนเทิดพระคุณของแม่จำนวน 9 คน และพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้มีอุปการะคุณจำนวน 79 คน ในปีนี้มีพระภิกษุได้รับพระราชทานโล่เกียรติคุณลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่จำนวน 2 รูป และได้รับพระราชทานโล่เกียรติคุณผู้มีอุปการะคุณจำนวน 2 รูป งานวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติและเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2567 และเพื่อเชิดชูเกียรติของแม่ผู้มีบทบาทหน้าที่สมบูรณ์ในทุกด้านและให้ลูกได้สำนึกถึงพระคุณของแม่ตระหนักในหน้าที่ตลอดจนแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติคุณแม่ของแผ่นดินซึ่งจัดแสดงพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยปีนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี 2567 ความว่า คือใยรักถักร้อยด้วยชีวิตสร้างอีกหนึ่งชีวิตจนเติบใหญ่ ทอเส้นสายคุณธรรมสู่หัวใจลูกทดแทนคุณแม่ให้สู่แผ่นดิน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 สิงหาคม 2567 ประกาศสำนักพระราชวังด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิจการินีพีรยพัฒน์รัชสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีจะเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามระหว่างวันที่ 13 ถึงวันที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนครั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการความร่วมมือระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี โดยจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะครูจากโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริได้แก่โรงเรียนประถมศึกษาหมดทั้งนำโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษากาวเซินและโรงเรียนประถมศึกษา 6 สาขาโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาหุ่งถังและโรงเรียนประถมศึกษานินหมีเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียน จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานของโรงเรียนประถมศึกษานามเกืองและโรงเรียนประถมศึกษานงเหวียนเต๊ดทัน อันหนึ่งจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางหวอถิอันซวนรองประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทและถวายพระกระยาหารกลางวันณทำเนียบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินออกจากท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันอังคารที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 8:30 น.และจะประทับเครื่องบินพระที่นั่งซึ่งกองทัพอากาศจัดถวายเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงท่าอากาศยานดอนเมืองกรุงเทพมหานครในวันพฤหัสบดีที่ 15 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 17:25 นาที จึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567